เอาละครับก็ต้องขอกลับเข้าสู่รายการ Monster Hunter Rise อีกเช่นเคยนะครับ และวันนี้พบกับผมพี่เอฟ และวันนี้เราจะไปล่ามอนกันอีกครั้ง ซึ่งในคอมเมนต์ของ part เนี่ยนะครับ ได้มีคนมาคอมเมนต์ผมบอกไว้ว่าพี่ครับพี่ครับ คนอื่นก็ไปบอสใหญ่กันหมดแล้วนะครับพี่โมทำอะไรกันอยู่ตรงนี้ผมก็ต้องขอบอกไว้ว่า ผมน่ะไปเคลียร์บอสใหญ่มาตั้งนานแล้วแหละนานแล้วจริงๆนะ ซึ่งถ้าดูตรงนี้แล้วก็จะเห็นว่าผมฆ่ามันไป 70-80 ตัวแล้วเรียบร้อยแล้วแหละ ซึ่งก็ขอบอกเลยว่าบอสตัวนี้มันไม่ได้ยากอะไรเลยนะไม่ได้ยากอะไรเลย ถ้ามา4คนแล้วก็นะ ซึ่งโดยส่วนตัวผมต้องขอบอกไว้เลยว่าชิ้นส่วนของเจ้านาวาเนี่ยเป็นชิ้นส่วนที่ดีมากๆเลย ซึ่งเราสามารถนำชิ้นส่วนมันไปประยุกต์และนำไปใช้เป็นเศษชิ้นส่วนในการสร้างเจ้าสร้อยคอได้ ซึ่งสร้อยคอหรือว่ากระดิ่งที่เราได้รับเนี่ยมันจะมีระดับ skill ซึ่งตอนนี้ถือว่าสูงที่สุดเลยจนกว่าทาง Capcom ก็จะอัปเดตมาเพิ่มเติมนะ ซึ่งพักในส่วนตรงนั้นไว้ก่อน และวันนี้เราจะกลับมาเล่นเจ้า Switch Axe กันอีกครั้งหนึ่งซึ่ง Switch Axe เนี่ยเป็นอาวุธที่ผมใช้ตั้งแต่ต้นเกมนั่นแหละยันจบช่วงต้นเกมเลยแหละ ซึ่งในวันนี้หลังจากที่ผมใช้ Switch Axe ครบ 100 quest มาแล้ว ผมก็ได้ปลดล็อกเจ้า Switch Axe ทองคำซึ่งขอบอกเลยว่ารูปลักษณ์ของมันเนี่ยช่างโดนใจมากจริงๆ คือโดยตรงคือชอบมากแหละ สีทองอร่ามแบบนี้มันมีไม่กี่อาวุธเท่านั้นแหละที่จะมี ซึ่งโดยส่วนตัวผมต้องขอบอกเลยว่าผมไปล่าเจ้าตัวนี้ออนไลน์กับเหล่าเพื่อนๆของผม ซึ่งจะเรียกว่าเพื่อนได้หรือเปล่าก็ไม่ได้รู้เหมือนกันเพราะว่าผมล่าเจ้าตัวนี้กับออนไลน์คนอื่น ซึ่งผมก็ไม่รู้จักเหมือนกันว่าเขาเป็นใคร แต่ว่านะก็ขอบอกเลยว่าฝีมือของแต่ละคนเนี่ยดีมากเลยจริงๆ ซึ่งผมบอกเลยว่าผมน่ะไม่ได้ไปเป็นตัวถ่วงเขาเลยแม้แต่นิดเดียว จริงๆนะ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนมึงจะไล่กูมึงจะไล่กูขอร้องขอร้องอย่าอย่าอย่าโอ้สวัสดีจ้ะน้องสาวนี่ดูพี่เอาเฮือเอาเฮือเป็นไง ดูกล้ามของพี่คนนี้สิเอาเฮือเป็นไงน้องสนใจไหมจ้าไปต่อห้องพี่ด้วยนะจ๊ะเฮือหรือจะมาเล่นกันอีกรอบดี เป็นไงหุ่นพี่ดีไหมเอ่ยอ้าวน้องอยากโหนบางจะได้เดี๋ยวพี่โหนเป็นเพื่อน เป็นยังไงล่ะเราห้อยปลาอย่างนี้แสดงว่าเราเป็นคู่กันแล้วนะอย่าทิ้งพี่ไปไหนละอ้าว ชิบหายแม่งเขาหนีเลย <laughs> ก็นั่นแหละครับท่านผู้ชม เข้ามาสู่ในด่านเกมสักที และในวันนี้เราจะไปล่าเจ้านาวากันนะครับท่านผู้ชม ก่อนอื่นเก็บ buff จากนกหลากสีก่อนโอ้โห ของแบบนี้จากดูบอสตรงนั้นแล้ว ก็แสดงว่าเพื่อนอยู่ตรงนู้นกันหมดตูมาคนสุดท้าย โอเคไม่เป็นไรนะเพื่อนตูกำลังตามไป รอสักครู่ ตูน่ะเล่นมาเป็นร้อยๆเกมนะตูไม่ทำเป็นภาระพวกมึงแน่นอนเฮ้ยเดี๋ยวมาจังหวะโอ้โห โอ้โห โอ้โห อัดกี่ทีกูจะได้จังหวะนี้วะเนี่ยฟาดหางลงกับพื้นแบบนี้ก็จุดอ่อนสิครับล่ะทุกคนเราจะลุยตัดหางไปด้วยกันเราจะรู้ด้วยสิ่งอย่างที่มีแล้วพวกมึงไปไหนล่ะนั่นน่ะกูบอกให้พวกมึงมาช่วยกูตัดหางมึงอยากได้ของไหมเนี่ยบอกกูมาหน่อยเถอะอ้าวมาชิบหายแล้วไงเกมลอดห่วงไม่โดนครับไม่โดน อันนี้ฉันแค่ปล่อยก่อนเฮ้ยเดี๋ยวโอ้โห โอ้โห กูปล่อยไก่ตัวใหญ่เลยโหเลือดลดเกือบหมดตัวเลยเว้ยงานนี้ล้มสิจ้าล้มสิจ้าลุยล้มให้กูหน่อยเถอะอยากได้ค้อนอยากเจอคนเล่นค้อนสักคนอ้าวไม่ต้องเจอคนเล่นค้อนแล้วมอนล้มพอดี มอนล้มอ้าวเฮ้ยทำไม พี่แกเอาหัวจมดินอย่างนั้นวะมันช่างอะไม่เป็นไรอย่างน้อยตู้ขอตีให้ได้ขอตีหัวขอตีหัวสักหน่อยเถอะขอตีหัวอ้าวตื่นแล้วเหรอครับคุณนาย <laughs> คุณนายครับไปเล่นคนอื่นก่อนเลยนะครับโอ้โหลูกบอล Mega Blaster ยิงไปทางนู้นเลยครับอย่ายิงมาทางผมสบายสบายขอบอกแล้วว่าเป็นการล่าที่สบายที่สุด ขอถอนคำพูดครับคุณหลบอย่างไวเลยโอ้โห วงแหวนรัศมีแม่งมาเพียบเลยเมื่อกี้โอ้โหมาลอดผ่านตัวไป มาเจอตรงนี้หน่อยตับ damage ใต้ตัวทำ damage ใต้ตัว โอ้โห ลืมไปเลยว่าแม่งมีท่าพุ่งชนเฮ้ยเดี๋ยวเฮ้ยจังหวะหลบจังหวะเฮ้ยลำแสงลำแสง โอ้โห ล้มไม่เป็นท่าเลยกู อ้าวป้อมปืนล่วงแล้วชิบหายกูยังไม่ทันได้ทำ damage อ้าวโอ้ทุบพื้นสร้าง damage วงกว้างอ้าวมอนล้มโอ้ขอบคุณเพื่อนที่ทำให้มอนล้มให้มาเดี๋ยวตรงนี้พ่อลุยเองมาเสียบยาวๆคือเสียบเข้าไปโอ้โหไม่ต้องกระตุกครับไม่ต้องกระตุกแป๊บเดียวก็เสร็จแล้ว แป๊บเดียวก็เสร็จหน้าไม่ต้องห่วงไม่นานก็จบแล้ว ใครว่าสวิตช์แอกเขาไม่เท่นี่ตูมีท่าลอยกลางอากาศเหมือนกันนะเว้ยขอทำ damage หน่อยนะจ๊ะขอทำ damage หน่อยอย่าเพิ่งลุกดิเว้ยกูจะทำ damage ไม่เสร็จโอ้โห รับ damage ไปไม่โดนสักแอะหนึ่งแต่อย่างน้อยก็ดีที่ตูสามารถที่จะ หลบ combo มรณะของมึงได้ยิงลำแสง Mega Blaster จากปากมึงเฮ้ยเดี๋ยวก่อนท่านี้โอ้โหท่าอลังการเลยนะมึงโอ้ท่ากว่ารัศมีรอบวงไปหนึ่ง มึงกูมาป้อมปืนเฮ้ยเดี๋ยวกดการ กดไม่ทันขอโทษครับเพื่อนกูกดไม่ทันเดี๋ยวกูขึ้นใหม่ๆทุกคนรู้ไปพร้อมกันเลยเราจะรู้ด้วยสิ่งอย่างที่มีมอนไม่คำรามตัดบทกูก่อนแล้วพี่แม็กโดนัลด์ทางด้านขวาคนนี้คืออะไรครับพี่โอ้โหพี่แต่งตัวซะแม็กโดนัลด์เลยนะแป๊บหนึ่งรอกูก่อนรอก่อนผมขอขึ้นก่อนตรงนี้แหละป้อมปืนหันษาสวัสดีจ้านาวามามับขอยิงเน้นๆป้อมปืนสบายๆตรงนี้แหละให้เพื่อนไปทำ damage ตรงนั้นเอาหมดเวลาแล้วโอ้โห สนุกได้แค่แป๊บเดียวเอง ขอบใจพวกนายมากแล้วเพื่อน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 แมคโดนัลล์ทุกท่านโอ้โห พี่คนนั้นเขาแต่งตัวอย่างนั้นโอ้โห ผมไม่อยากจะรบกวนสไตล์การแต่งตัวของพี่เขาแต่ว่าชุดที่พี่แกแต่งนี่แม่งสุดๆเลยจริงๆโอ้โหดู โอ้โห เสื้อทรงผมเอ้ย เฮ้ย โอ้โหพี่คนนี้พี่คนเมื่อกี้แม่งหน้าขาวส่วนพี่คนนี้โอ้โหแม่งหน้าเขียวกูเชียร์กูเจอเอเลี่ยนเปล่าเนี่ยกูเชียร์กูเจอเอเลี่ยนเล่นเกมใครได้เอาผมจากที่นี่ที่โอ้โหแม่ง กูตกใจกว่าที่กูไปเก็บของตรงนู้นไม่ได้ก็หน้าพี่แกเนี่ยโอ้โหพี่แกแต่งยังไงเนี่ยแม่งหน้าขาวอย่างประหลอดใครแม่งไปซื้อสารประหลอดให้พี่แกมาทาหน้าวะเนี่ยโอ้โหหน้าแม่งหลอนชิบหายโอ้โห ขอร้องเกมหน้าให้กูเจอแบบนี้เหอะกูขอร้องละ
รอแป๊บ
เอาล่ะหลังจากจบเกมมาแล้วเราก็ต้องมาทำการเปิดกาชาสักหน่อยสินะ เอาละเดี๋ยวผมก็ขอไปเปิดกาชาสักหน่อยซึ่งผมได้ทำมาตั้งแต่ต้นคลิปก่อนที่จะไปอัดสู้กับนาวาแหละมาเดี๋ยวเรามาเปิดกันดูเลยดีกว่าว่าผมน่ะจะได้ของดีหรือว่าเกลือ ซึ่งโดยส่วนตัวก็แอบอยากได้ของดีนะแต่ว่าแน่นอนครับนี่มันเกมกาชาของดีจะมีจริงหรือมากดเปิดกาชาแล้วชิ้นแรกคือ female กับ Lip of Fin กูทำอะไรได้วะเนี่ยชิ้นนี้ ช่องใส่ skill level 2ก็ยังพอดีอยู่แต่ว่า ไม่น่าจะได้ใช้ ไม่น่าได้ใช้จริงๆนะชิ้นที่2โอ้โห female ไม่ได้ใช้อีกโอ้โห Puzzle Door Dragon R E S O Speed Eating กูไม่ได้ใช้ทำไมเหมือนได้ของ support มาเนี่ย Heroic ก็ไม่ได้ใช้โอ้ Critical Eye level 1มึงเอามาทำสากอะไร โอ้โห เกลืออีกแล้วครับท่านผู้ชม
Hearts breaking on the dance floor. You better hold on so they don't take you down. Yeah. Heartbreaking on the dance floor. You better move fast. Don't ever slow down.